อัดวิดีโอแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
เออ อืม แต่กูไม่
พี่
ไม่อัพโหลดหรอก
พี่ พี่ไม่ปิดเสียงคนอะ
ไม่เป็นไร
ปิดเสียงคนพูดดิเอาแค่เสียงเกมกับเสียงเล่น
ไม่ไม่มันนะไม่เป็นไรพูดไปด้วยไม่ได้อะไรมากมายค่อยว่ากัน มันก็ ดูทดทดลองเฉยๆทดลอง อืมอาหารคุยกัน
กี่ชาติมันน่าจะได้เล่น
โอ้โหเชี่ยดรอปเยอะจริง
หลายแพ็ค พี่โจบ้านพี่โจหนาวไหม
ๆเย็น
บ้านผมไม่โคตรหนาวเลย
แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮีย แบบว่าอยู่คนเดียวทั้งสนามบินอ่ะ ตัดล้าเนี่ยจะโดดดึงเด้งดึงเด้งโดดิโดดิโดดิโดไม่มีไม่มี
เจอพี่มีบอสไหมนะ
เฮ้ยมึงก็เล่นแล้วนี่หว่า มึงยังถามอีกอ่ะมึงก็เล่นแล้วนี่
ฮะ ผมลืม
เออมึงรู้
ติดเติมไทยมาก
อือหือแบบว่า
เจอบอสเจอบอสจนแบบขวัญหายหมดแล้วอะ
โคตรเฟี้ยว อืม โอ้ยผีทะลุผีทะลุผีทะลุครับ โอ้ยเสียงดังไปวะ เปล่า อืม ก็ได้อยู่นะ เสียง มึงได้ยินป่ะบัส
ได้ยิน
เออโอเค ถือว่าเฟี้ยว อืม ไม่อยากจะบอกอะ
พี่กดเอฟไปอัดวิดีโอ
<coughs> แล้วแต่เราตั้งอะแต่ธรรมดาตัวเกมมันจะเอ้ยตัวโปรแกรมมันจะให้กด เอฟ สิบสอง แต่ว่า เอฟ สิบสอง ดันไปตรงกับไอ้ปุ่มที่ว่าในเกมมันใช้ไง ก็เลยขี้เกียจขี้เกียจจะเปลี่ยนในเกมก็เลยมาเปลี่ยนในโปรแกรมดีกว่าเป็นกด เอฟ เก้า เอฟ เก้า บันทึกแล้วก็กด เอฟ เก้า อีกทีนึงก็หยุด <coughs> โอ้เดี๋ยวโคตรเฟี้ยวโอ้โหวิ่งคนเดียวสนามบิน จะฟาร์ม skill ให้เต็มเลยตัวนี้จะเต็มแล้วเดี๋ยวพอเต็มปั๊บก็จะไปเล่นตัวอื่นแล้ว ตัวนี้เออก็เล่นไปเรื่อยจนกว่าเซิร์ฟมันจะปิดเซิร์ฟเนี้ยแต่ยังไม่ปิดนะ
อืม
มันก็อยู่ได้อะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
แต่เราก็ไม่เติม
ไม่เติมไม่เติมไม่เคยเติมด้วย เล่น
ไม่เติมก็
อย่างเดียว เออ
โอ้ย โอ้ยหมาโง่อีกแล้ว
<coughs> ไม่เติมแล้ว
บีบนมพุ่งพรวดเลย
อืม
เพื่อนพี่น้อง
อูซี่อูซี่อูซี่ แต่อยากจะรู้จริงๆว่าปืนมึงจะ drop เยอะไปไหนกูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยมึง drop มากกว่าคนเล่นอีกอะ ปืน drop เยอะจริงๆ อุ้ย ใช่ เฮ้ยอ๋อลวดหนามลวดหนามของเล่นของเล่น เฮ้ย
ออกแล้วกูโหลดใหม่ก่อน
มันก็โหลดใหม่อีกเหรอ
ผมเข้ากาออกมาให้มันอัพแพ็กใหม่
อ๋อ
โอ้
ก็มี
ผมก็กี่ครั้งเหมือนกันเลยละ
แหลก แหลกๆนิดหน่อย painkiller อะไรวะเนี่ย กระสุนอะไรวะ โอ้มันว่าอะไร มันก็อัพลองอัดดูไว้เฉยๆว่ามันได้กี่นาที ธรรมดานี่ <coughs> เห็นอัดอยู่ก็สูงสุดสิบนาทีอ่ะ สิบนาทีมันก็ตัดแล้ว เฮ้อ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 
พี่ก็ นั่นดิ เราก็ลงทำทำแข่งลง
โอ้เอเอ
ทำเหมือนไอ้พวกที่มันทำมันแล้วพี่ตัดต่อเป็นไหม
ตัดต่ออะไรอะพี่ได้อยู่แล้วแต่ขี้เกียจแค่นั้นนะติดอยู่ว่าขี้เกียจ
อ๋อ
เออเข้าใจป่ะคำว่าขี้เกียจมันสูงขึ้นปี๊ดเลย เฮ้ยกูเจออะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยค่อยตัด ตอนนี้ทดลองระบบไปก่อนว่าโปรแกรมตัวนี้มันใช้ได้หรือเปล่าหรือได้ดีเปล่า โอ้ ทำการลากผี skill เต็มครับโอ้โหวิ่งหนีผีสบาย
เออ
skill เต็ม skill เต็ม เราจะลากผีทั้งทั้งทั้งโอ้ยโดนโดน เราจะลากผีทั้งเอ่อสนามบิน เอาไว้ที่เดียวกัน เราจะ
โหก็พี่ลากได้หมดเลยพี่ยิง
ยิง
skill เต็มเลยแล้ว
เต็มแล้วเนี่ยจะเต็มแล้วเหลืออีกแค่ สองช่องสุดท้ายเอง ช่องละสามสี่ร้อยเอง ว้าวตอนนี้ อยากจะถ่ายภาพถ่ายภาพก่อน ถ่ายภาพกด เอฟ สิบ อื
กินจากแรง
ม
มาแล้วครับพระเอกตอน
แชะเรียบร้อยแชะ
อะไร อะไรเรียบร้อยแท้แท้
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปโอ้โหดูผีดิดูผีมันดิ้นดิ
ผมพี่เห็นกับพี่ได้ไง
อ่า ดึง ดึง โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นอย่างมันครับโอ้โห เราก็ดิ้นตามผีด้วย
ไทยแลนด์ฟูมฟูม
ดิ้นดิ้น
แซนด้าลุงลัง
อ้าวบัสเข้าไปเล่นด้วยเหรอฮะ
ยังยังโหโหลดผมอยากจะลบทิ้งอีกแล้ว
โอ้โหบอกเมื่อกี้บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรพี่เน็ตผมแรง ผมโหลดปื๊ดเดียวบอก
ก็มันจริงอะพี่ก็โหลดแป๊บเดียวแต่ในนี้มันโหลดช้า
พี่บอยจะตามมาเปล่า
เดี๋ยวพี่ก็กลับห้องแล้ว
ไปนอนแล้ว
ขอนอนให้เต็มที่ใช่พรุ่งนี้จะได้มีแรงลุย
อ๋อพี่ไม่รอเที่ยงคืนเหรอจะลองว่าได้เปล่าไม่ได้ใช่ไหมสรุป
ไหนมันจะตีหนึ่งแล้วเนี่ยพี่มันจะเที่ยงคืนครึ่งแล้ว พี่หลับไหมเนี่ย
ฮะ เหรอ
พี่หลับไหมเนี่ยพี่หลับไหมเนี่ย
เออ
อ๋อ
บอกว่าผมก็จะถามพี่บอยตั้งนานแล้วพี่มันก็พี่จะไม่พักผ่อนอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเช้าเหมือนกันนะ
พักนี่เฮ้ยเมื่อวานก็กลับเร็วนะถามกระโจดิใช่ไหม
อ่าฮะ
เออพี่ขอตัวกลับไวนะเว้ยเมื่อวานอ่ะ วันนี้ก็จะขอนอนอีก พรุ่งนี้ให้เช้าแบบ
ผมจะลอง
ลุยยาว
ดูว่ามันได้กี่นาที
พรุ่งนี้ไหนจะ พรุ่งนี้ไหนจะโอ้โหห้องเป็นของเราหารถวิ่งฟาร์มผีล่าบอสเออ
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนใจเย็น
ไม่รู้ ไม่รู้พี่หน่วยล่าบอสได้ปืนมาเก็บเข้าคลังใครอยากใช้เอาไปเลยพี่ไม่ใช้
อืมอือฮึ แต่ตอนนี้ผมหน่วยลากผี
บาส
นะ
ถ้าบาสไปตีบอสดอกทนายมาได้พี่ขอกระบอกกระบอกแรกได้ไหม
โอ้โหพี่มันได้จริงๆก็ผมพี่แน่ละ
โอ้ยให้พี่บอยอยู่แล้วเติมตั้งห้าร้อยอ่ะ
พรุ่งนี้เซิร์ฟมันเป็นของเราห้องมันเป็นของเรา
เดี๋ยวจะตบถ้าตีตีบอสได้ได้ตังค์ได้ตังค์มาผมให้พี่เลย
ยิงโอ้โห
โอ้
พี่ ทีนั้นสิมันยังอยู่ไหมนะพี่
แล้วพรุ่งนี้พี่อยากให้แกถ่ายรูปสมมติไปเอารถมาวิ่งไปแล้วเจอรถแต่ละคันแต่ละคัน
โอ้
แล้วเรามาจอดแล้วถ่ายรูปกันมันน่าจะเท่นะ
เรื่องนั้น เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาพี่
พี่เราจะเกิดที่เดียวกันไหมพี่บอยได้ถามไหม
ไม่ได้เซิร์ฟเขาก็เหมือนเดิมไม่ให้ยึดเข้าข้างหลังได้คือไปโผล่เลยสุ่มโผล่เลย
ไม่พี่คือเราเกิดใหม่นี่คือสุ่มเกิดใช่ไหม
ใช่สุ่มเกิดดิเปลี่ยนแล้ว
อืม
พี่บอยทีมชาติไทยทีมศิลป์ยังอยู่ไหม
อยู่ดิแต่ว่าไม่ได้ถูกเรียกตัวมาแค่นั้นเอง
เอามันไม่ได้ลงเล่นเหรอ
ไม่ได้ลง
อ้าวทำไมอ่ะ
เอา ก็เขาเตะในลีกเขาเขาไม่มีเวลา
อืมใช่
กลับมาช่วยชาติ
โอ้ยขนาดไม่มีธีรศิลป์นะ
ยังเล่นดีเลย พรุ่งนี้
โอ้โหลูกนี้พี่ยิงไม่เข้าอ่ะไม่ปัดโคตรสวยอ่ะ
พรุ่งนี้พี่คิดภาพไม่ตกเลยเว้ยห้องฟาร์มของเรา หารถแล้วก็ฟาร์มผีไปชิวๆรถคนละคัน
อือฮึ เป็นอะไรที่
มันเป็นอะไรที่
มันเป็น
perfect
มันเป็นที่อะไรที่มาม่ากับก๋วยเตี๋ยวมากเลยอะพี่
เออ
จริง
กูว่ามีคนห้องราตรียันยันเช้าแน่
ๆอืม ไม่รู้อะผมอะไม่รู้ผม ฟาร์ม skill อะไรก่อนเก็บปืนให้เยอะ
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้อย่าลืมนะเว้ย หน้าที่เราคือไปปั๊มของเว้ยที่เขาแจก
แม่
ๆใช่ ปั๊มใช้เองอะไม่ปั๊มให้พวกนี้ละปั๊มใช้เองเลย
ไอ้ปืนผมให้ได้แต่กระสุนผมขอ
ไอ้ถ้าปืนตะปูอะให้ได้เออคนละกระบอกกระบอก
แต่ว่ากระสุนผมขอนะครับ
เฮ้ยแต่พี่เผื่อเผื่อมันพังด้วยนะ
กระสุนอะไรพี่
เราไม่มีตังค์ไปซ่อมนะ
กระสุน กระสุนกับตะปูไงพี่
ใช่กระสุนกับแม็ก
ชอบเลยผม
เอ้ยปืนตะปูกับแม็กตะปูมันให้มาคนละห้าคนละห้าชิ้น
อืม งานถนัดผมเลยนะตะปืนตะปูอ่ะ ผมบอกแล้วหัดยิงตั้งแต่เนิ่นๆ
โอ้พี่ยิงโคตรง่ายเลยปืนตะปู
เฮ้ย มึงยิงระยะมึงยิงระยะพันเมตรหรือยัง
ไอ้ผม
ยิงหัวแตกอ่ะ
ยิงแล้วโอ้ยิงแล้วย้อยผมกะระยะได้แล้วพี่ผมร้องหมดแล้ว
ระยะพันเมตรนะ มึงก็เวอร์ไป
พันเมตร
กูก็ไม่เคยยิง
ผมฝ่าไงพันเมตรผมไม่เคยยิงนะ
ก็บอกพันเมตร ยิงแบบ เอส พี หก ยิงแบบ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด พวกนี้ ยิงกันปะ
พี่ เรียบร้อยครับฝั่งฟรีคิก
นี่ไงเรียบร้อยสองเลยเอาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน
ขอคุยโทรศัพท์แป๊บ ครับผม เนี่ยกำลังจะเลิกงานแล้ว
อ่านั่นไง โอ้โหเฮียมึง drop ปืนหรือว่ามึง
ไปห้องดิหาห้องสิ
มีคนแตกกันแน่วะไอ้เฮียแม่งปืน drop เฮียอะไรเยอะแยะเกลื่อนกาด มึงบ้าเปล่า
แล้วพรุ่งนี้ ป้าจะบอกว่า ตู่เราเงินมาให้ป้าห้าร้อยนะพ่อขอยืมห้าร้อย
อ้าว รีดไถเงินลูกทั้งนั้น
ใส่เงินลูก
โอ้โห ทั้งนั้นอย่าบอกใครนะ
เอาไม่ใช่อะไรหมดอ่ะ
อ่าเสียงอยู่ในคลิปด้วยดิโอ้โหเป็นเรื่องไอ้เนี่ยงานเข้าไอ้เนี่ยเสียงอยู่ในคลิปเก็บไว้แบล็กเมล์นั่นเลยเนี่ย
แล้วก็ลงไม่ได้ได้อะไรเลยพี่
เออ
เออก็เดี๋ยวไม่ต้องให้พ่อพรุ่งนี้นะ
หัวแคน หัวแคนไถเงินลูกเพื่อจะไป เติมเงินเกม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวโต้ลุงตรงโต้ลุงดิเดี๋ยวป้าเดินไปหาเลยเย็น
อิ๊ยะ โตลูกป้าเอ้ยป้านี่เป็นเด็กหรือเปล่า
อะไรนะ
เลี้ยงเด็กหรือเปล่าเลี้ยงเลี้ยง
ฟ้าเล่นเด็ก
ไม่ได้ยิน
ต้อยอ่ะ อืม
โอ้เดี๋ยวก็เดินไปเจอกันแล้วป้าเลิกงานแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมาซาด้าอีกแล้ว
เคลียร์กะแล้วเดินกลับพร้อมกันดิ
พี่เราชอบจริงๆ อยากขู่กูกูไม่กลัวไอ้สัตว์
สรุปลงไหม ตลาดโต้รุ่งเนี่ย
โตลุงกันหน่อย
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเจอหมวก
เออเมื่อกี้ทุกคนคงจะได้ยินที่พี่พูดแล้วนะ
ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินผมไม่มีอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปรีเพย์ดูอีกทีนึง
โอ้นี่อ่านไปแล้วเหรอ
ก็ผมอัดไว้ตลอดอะพี่
พี่โจอ่านไปตลอดเขาเล่นเกมของเขา
เอ้าจำเวน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้นะผมคลิปหลุดผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวนะ
เวนนะ
พี่โจบอกหัวแค่ไถ่เงินลูก
เวน เห็นเปล่าเมื่อกี้อุตส่าห์อ้างเพื่อจะไปเติมตรงนี้
ไม่รู้พี่ผมผมไม่ทรยศพี่อยู่แล้ว แต่ถ้าบาสเป็นขู่ผมผมก็ให้มันนะ
อ้าว
บาสเป็นชอบขู่
ไอ้บ้าแม่งได้ยินด้วยมันไม่ต้องขู่แล้วไอ้บ้ามันได้ยินข้อความหมดแล้วแหละ
อืม แต่ข้อความทั้งหมดมันอยู่ที่ผมพี่
อย่านะเว้ยเตะออกแรงนะบาส
ผมเก็บไว้ ผมเก็บไว้โด
พี่พี่ ได้
เอ ดับเบิลยู พี่สักกระบอกหนึ่ง
เอาเป็นว่า มึงไม่ต้องให้ทนายกูก็บอกแล้วละเอาไปเลยค่าไถ่
ผมยังผมต้องการคุณตะปูพี่ปั๊มมาผมจะ
อุ้ย
โอ้
เชื่อ
อืม
พี่ให้ได้พี่ให้พี่พี่พี่มอบให้ทั้งแม็กด้วยเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฟังให้แล้วพี่ให้ทั้งแม็กเลย
ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอ replay ดูก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่า อยากให้มั่นใจอีกนิดนึง ใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบกลับบ้านนะพี่ดูความคลิปผมก่อน
อ่ะรอฟังอยู่เนี่ยฟังเสร็จก็จะกลับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเก็บ เก็บไอ้นี่ก่อน เก็บยาก่อน เก็บยาก่อน อุ้ยพี่มีปืนนี่ด้วยอ่ะ
ขอขอแบบรัดรวบเลยนะไปถึงไอ้ตรงนู้นเลยนะ ไอ้ตรงข้อความเลย
เออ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  นี่แกบอกเลย เฮ้ยผมเจอสไนตรงไหนแล้ววะ มันต้อง drop อีกแน่เลย
เอออย่าช้านะเว้ยอยู่ฝั่งนู้น
ไปเนี่ยผมกลับ safe แล้วเนี่ยพี่ กลับ safe ก่อน
ไอ้บาสนี่หัวเราะก้าๆเลยนะมึง
อืม ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไฟล์ยังอยู่ที่ผม
บาสใจเป็นน้องรักอยู่ในใจเสมอนะบาส
อยู่ในใจเสมอ
อย่าทำกันนะ
อืมบ้า
ไม่ใช่พรุ่งนี้มาปุ๊บแม่งโพสเลย คลิปหลุด คนในแคน
อืม บ้าพี่ผมไม่โพสต์หรอกคลิปมันยาวแต่ว่า
อยู่ อยู่อยู่ที่พี่โจแล้วอย่างนั้นนะ
ผม
ผมผมมีแค่คำพูดและได้ยินแต่ที่พี่โจชัดเจน และเหนียวแน่นนะพี่
ไม่รู้
โลไอโลมาไม่แถวกันทะลุ
กูนะกูก็ลืม กูลืมปิดไมค์เลย
ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน ออกเกมละ
ออกเกมแล้วด้วย
<coughs> เอาเดี๋ยวปิด